No damage ละหลบได้ด้วย ดาบเนี่ยนะ หอ พวกเจ้า พวกเขาเลเวลเกือบ สี่ร้อย เลยนะเฮ้ย เวลตันของเกมนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีผู้เล่นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไปได้ถึงเลเวล ห้าร้อย และฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเลเวล เจ็ดร้อย player ที่เก่งที่สุดในเกม และเป็นที่กล่าวขวัญทั่วหล้า ขี้โกงชะมัด เยี่ยม โทยะ เปิดทางให้แล้วทุกคนบุก ฉันคือโทยะ berserker ผู้ใช้ดาบใหญ่ เฮ้ย เหนื่อยหน่อยนะ ดีใจจังเว้ย วันนี้ชนะด้วย ยินดีด้วย เหนื่อยหน่อยนะทุกคน ทีนี้ก็มาดื่มเบียร์ฉลองกันเถอะ ศัตรูวันนี้ตึงมือมาก ต้องขอบคุณโทยะ เราเลยชนะมาได้ ไม่หรอกไม่หรอก ที่ชนะได้ต้องขอบคุณทุกคนที่พยายามต่างหาก ไอการเปลี่ยน character เนี่ย มันอะไรกันล่ะเนี่ย นั่นสิ ตอนต่อสู้ออกจะโคตรโฉดแท้ๆ แต่ทำเอาเดือดพล่านเลยนะ มีพวกเป็นคนเลเวลเจ็ดร้อยเนี่ย ฉันก็ยินว่างไปเยอะนะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทั้งกายทั้งใจ ก็ถวายใส่ไปหมด ชวนกันแบบนี้ฉันก็ชื่นใจ งั้นไปล่ามอนเตอร์กันเถอะ โอ้ ไปถ้ำโรลาลูก้ากันดีปะ อืม ขอฉันจัดไอเทมก่อนนะ รางวัลนี้เป็นเสื้อคลุมเวทงั้นเหรอ สำหรับ berserker มันก็ไร้ค่าแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะขอ log out แป๊บนึง ตัดการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อ ฟึบ โอ้ สร้างตัวใหม่เป็น mage เหรอเนี่ย ก็ต้องสร้างไว้เพราะพวกไอเทมสะสมมาเนี่ยนะ พอหมดวันแล้วตัวหลักใช้ของพวกนี้ไม่ได้ เลยใช้อีกตัวเก็บของ เอาไว้แค่เก็บของพวกไอเทมไม่ได้ใช้อะนะ เสียของชะมัด แต่ก็แต่งตัวนี้ตั้งนานเลยเชียวนะ งั้นก็ไปฟาร์มมันเถอะ ตัวนี้คงยากนะ เพราะเป็นเลเวลหนึ่ง รอฉันไปเปลี่ยนตัวหลักแป๊บนะ เอ๋ อะไรเนี่ย แย่แล้ว บั๊กเหรอ อืม นั่นใครน่ะ ส สำเร็จ สมกับเป็นองค์หญิง ทรงทำได้ในครั้งเดียวเลยพะยะค่ะ ครับ เดี๋ยว ถ้าไม่มองผ่านมอนิเตอร์ แล้วกับผมอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย กำลังรออยู่เลยค่ะ ผู้กล้า ขออภัยด้วยนะคะ พอดีฉันตื่นเต้นไปหน่อย ไม่ไม่เป็นไรครับ ขออภัยที่แนะนำตัวช้า เราคือองค์หญิงลำดับที่หนึ่งแห่งอาณาจักร เจเนเรตา ชาร์ลอตวอน เจเนเรตายินดีได้พบค่ะ เราอยากจะขอยืมพลังท่านผู้กล้า พลังผมเหรอ อาณาจักรของเรากำลังตกอยู่ในสงคราม กับอาณาจักรลูเนต้า ชีวิตและดินแดนนับไม่ถ้วนต้องถูกช่วงชิงไปค่ะ แม้แต่ผู้บริสุทธิ์อย่างเด็กและสตรีก็เช่นกัน เพราะงั้นเราจึงได้ตัดสินใจใช้พลังของสมบัติแห่งชาติอัญมณีได้อัญเชิญผู้กล้ามายังดินแดนของเราค่ะ อัญเชิญผู้กล้า พูดถึงฉันงั้นเหรอ ถึงจะพูดงั้นก็เถอะ ผมเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนอายุ สามสิบห้า ปีเองนะครับ แต่แต่ท่านยังดูเยาว์วัยอยู่เลยนะคะ เยาว์วัยผมเนี่ย คุณก็น่าจะเห็นผมสีเงินขาวนี่ ด้วยสีเงิน เอ๋ ฟิตขนาดนี้เชียว เจ้าคนชั้นต่ำ ทำอะไรต่อหน้าองค์หญิง หยุดเถอะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะสับสนนะคะ ท่านผู้กล้าได้โปรดตรวจสอบ status ของท่านด้วยค่ะ สิ่งนั้นจะพิสูจน์ว่าท่านเป็นผู้กล้าตัวจริงค่ะ status เอ๋ ชื่อโทยะ คิราสกิ มนุษย์เงินเดือน เพศชาย อายุ สิบหก ปี อาชีพเมจ ฉายาผู้ถูกอัญเชิญ เลเวลหนึ่ง ความสามารถไม่มี เวทมนต์ไม่มี ความสามารถพิเศษประเมิน เหมือนเหมือนในเกมเด๊ะเลย แต่ไม่เห็นคำว่าผู้กล้าเลยแฮะ งั้นท่านมีฉายาว่าอะไร ผู้ถูกอัญเชิญครับ ว่ากันว่าผู้ถูกอัญเชิญมีเลเวลสูง เลเวลของท่านต้องเกินหนึ่งร้อยแน่ ไม่ครับ ผมอยู่เลเวลหนึ่ง เป็นไปได้ยังไงกัน เด็กแรกเกิดก็ไม่ผิด เกิดแบบนี้ได้ยังไง ว้าย ฉุกกันใหญ่เชียว ผมว่าคุณคงอัญเชิญผิดคนแล้วล่ะ ถ้างั้นช่วยส่งผมกลับทีได้หรือเปล่า เจ้าโง่ ในเวลาแบบนี้ยังจะ เอาละเอาละพอได้แล้ว อัญมณีที่อัญเชิญนั้นอยู่คู่กับอัญมณีอัญเชิญย้อนกลับ กล่าวกันว่าเราสามารถส่งผู้ผู้ถูกอัญเชิญด้วยอัญมณีก็ได้ค่ะ แต่ก่อนจะส่งท่านกลับไปเราต้องทำพิธีอัญเชิญอีกครั้งให้เสร็จก่อน เอ๋ พิธีนี้สามารถทำได้เพียงครั้งเดียวในปี ช่วงคืนพระจันทร์เต็มดวง ด้วยพลังเวทที่เหลืออยู่ของเรา พักคาถาได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วทำพิธีย้อนกลับพรุ่งนี้คงจะไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็ฉันรู้สึกซาบซึ้งจริงๆค่ะ ถ้างั้นก็จัดเตรียม <coughs> จัดเตรียมอัญมณีอีกครั้งด้วยค่ะ หลีกไปเจ้าโง่ องค์หญิง potion mana พะยะค่ะ มาเริ่มกันเถอะ แสงเจิดจ้ากว่าอีกครั้งก่อน อัญมณีอัญเชิญมัน เกเกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังสู้กับฝูง ช่วยบอกฉายาของท่านหน่อยค่ะจะได้ไหม เออเออฉายา อัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้กล้า สำเร็จ เท่านี้อาณาจักรของเราก็รอดแล้ว ตลอดชีวิตของเรารอท่านมาตลอดท่านผู้กล้า เสร็จเถอะพะยะค่ะองค์หญิง ฝ่าบาท รอท่านผู้กล้าอยู่ เตรียมทุกอย่างให้ท่านผู้กล้าซะ แล้วผมล่ะ แจ้งทางสภาทราบทันที สเตตัสกับความสามารถของตัวฉันก็แจ่มอยู่นะ อนาคตต้องออกมาเจ๋งแน่ ขอโทษนะคะ คุณถูกส่งให้ไปอยู่ในห้องรับรองจนกว่าพิธีกรรมอัญเชิญจะเริ่มค่ะ อ๋อครับ อะไรเนี่ยเฮ้ย ฉันไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ห้องรับรองแน่ๆเลย ดิฉันวางอาหารให้ด้านในนะคะ แค่เนี้ยนะ หืม จากที่ดูนี่ก็เป็นตัวใหม่ที่ฉันสร้างไว้สินะ แล้วไหนถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ หิวจนนอนไม่หลับเลยแฮะ ถ้ามีอาหารมากกว่านี้แล้วก็อาหาร เออลองดูสักตั้ง ลองเปิดช่องเก็บของดู ฮ่าฮ่าเหมือนจะไม่ได้ผลเลยแฮะ มิติช่องเก็บของเปิดแล้ว ไอเทมทั้งหมดนี่มัน นี่มันไอเทมที่เราใส่ไว้นี่นา ท่านแขกจากต่างโลกเอ๋ย มาเริ่มวิธีย้อนกลับกันเถอะ ตอนนี้องค์หญิงทรงอยู่ ครั้งนี้ฉันจะเป็นคนทำพิธีให้เอง ฉันเป็นนักเวทสำสำนักฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลไป งั้นเหรอ ฉันกลับบ้านได้สินะ พรุ่งนี้คงมีงานต้องทำอีกเยอะเลย จะเริ่มพิธีบัดนี้ แบบนี้ก็ย้อนกลับไปใช้ชีวิตในโลกของเราได้แล้ว แล้วเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นแค่ฝันไป นี่คือสิ่งที่เกิดแก่ผู้สาบสูญของอาณาจักรของเรา เอ๋ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงยัง ลล้อเล่นน่า อยู่ในโลกนี้ล่ะ นี่ฉันกลับไปในโลกเดิมไม่ได้งั้นเหรอ?